รูปแบบหรือแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษา กรณีศึกษา โรงเรียนจ่านกร้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เสนอเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชากระบวนทัศน์ใหม่ทางการบริหารการศึกษา อาจารย์ดอกเตอร์พิทยาแสงสว่าง จัดทำโดย นายณัฐวุฒิ สุดจิตร์ นายดวิน ชูลิขิต นายภัทรธียศ รอดเหล็ง นางสาวฉัตรชนก อาภาแสงหิรัญ และนางสาวนาฎชญา ทรัพย์โฮ้
โรงเรียนจ่านกร้อง เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ เปิดสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบัน บริหารงานโดย นายเสกสรรทองม่วง ผู้อำนวยการสถานศึกษา
และมีรองผู้อำนวยการบริหารงานประจำกลุ่ม ประกอบด้วย นางภัทธิลา ลัดดากรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคล นายประวี ระวีกานนท์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นางสาวนวลนภา พับพรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวศศิภา อุดอ่าง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ
วิสัยทัศน์ โรงเรียนจ่านกร้อง เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี มีคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน นักเรียน รวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คน โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะมุ่งมั่นพัฒนาระบบการศึกษา ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล และส่งผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศต่อนักเรียนในด้านต่างๆ ให้สอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นมารยาท เปรื่องปราชญ์ศิลป์ จึงได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีให้กับนักเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการจัดแผนการเรียนให้ตอบสนองต่อความต้องการและความสนใจของนักเรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้เปิดแผนการเรียนรองรับนักเรียนดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สิบสอง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาไทย หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนดนตรีไทยและดนตรีสากล หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนศิลปะ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนพละศึกษา หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ สอง ห้องเรียน แผนการเรียนทักษะงานอาชีพ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สาม ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์กิฟเต็ด หนึ่ง ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน แปด ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาไทย นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาจีน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์กิฟเต็ด หนึ่ง ห้องเรียน โดยนอกจากนี้ยังได้มีการจัดโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน มีการเชิญวิทยากรจากภายนอก ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาบรรยายให้ความรู้ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ความใส่ใจทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ในโรงเรียน ดูแลพฤติกรรมความประพฤติและผลการเรียน พฤติกรรมความประพฤติ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมตามหลักศาสนา อบรมขัดเกลาให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย ผลการเรียน ดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำ สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ เสนอแนะแนวทางการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเอง ให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น นอกห้องเรียน โรงเรียนมอบหมายครูที่ปรึกษาทุกคน ทุกระดับชั้น ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตามสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาใช้ประกอบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งในแต่ละภาคเรียน ได้มีการเชิญผู้ปกครอง มาประชุมที่โรงเรียน ในกิจกรรมสานสัมพันธ์บ้าน โรงเรียน เพื่อชี้แจงการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ พร้อมทั้งนำเสนอนโยบายที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ด้านกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงออกในโอกาสต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ด้านสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวก มีการพัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น และปรับสภาพภูมิทัศน์ ให้มีความสวยงาม มีบรรยากาศที่น่าอยู่ เป็นประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน จากผลการพัฒนาในด้านต่างๆของโรงเรียนจ่านกร้อง ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในด้านต่างๆ อาทิ ด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา และเทคโนโลยี ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ จนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป โรงเรียนจ่านกร้องจะยังคงมุ่งมั่นและพัฒนาการจัดการศึกษาในด้านต่างๆ ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างอนาคตของชาติที่ดี ให้มีคุณภาพต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับนิสิตปริญญาโทแผนกนะครับสาขาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับได้รับการสัมภาษณ์นะครับ ในเรื่องของกระบวนการและรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งกรณีศึกษาของเราก็เป็นโรงเรียนจ่านกร้องครับ ซึ่งในวันนี้ครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจ่านกร้องครับที่นั่งอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ขออนุญาตแนะนำครับท่านผู้อำนวยการเสกสรรทองม่วงครับผู้อำนวยการโรงเรียนจ่านกร้องครับ สวัสดีครับ ครับ ก็สืบเนื่องจากการศึกษาในรายวิชานะครับ ในเรื่องของรูปแบบการบริหารการจัดการสถานศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสในเรื่องของการสัมภาษณ์เชิงรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นต้นแบบในเรื่องของการศึกษาของพวกเรานะครับ ครับสำหรับประเด็นคำถามแรกครับท่านผู้อำนวยการครับโรงเรียนจ่านกร้องครับ มีรูปแบบนะฮะหรือวิธีการบริหารโรงเรียนอย่างไรบ้างครับครับ
ครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับเขาก็ยินดี นะครับที่ทุกท่านได้เรียนสายบริหารเนาะก็เตรียมความพร้อมไปเป็นผู้บริหาร ครับวันนี้ได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับก็ จริงๆอ่ะโรงเรียนก็มีแนวทางนะครับทุกโรงเรียนมีแนวทางในการที่จะจัดรูปแบบกระบวนการ เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพ ทีนี้แนวทาง เดี๋ยวนี้เขาใช้กระบวนการก็คือต้องมีนวัตกรรม นะครับนวัตกรรม เราก็เลยเอ่อเขาเรียกว่าคิดนะคิดโดยมีส่วนร่วมของ ทั้งบุคลากร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู นะครับคณะกรรมการศึกษารวมไปถึงลูกๆนักเรียนนะครับได้มีส่วนร่วมในการคิดกำหนดเขาเรียกนวัตกรรมก็คือโมเดลขึ้นมาทีนี้โมเดลนี้เราเพื่อให้ให้ชัดเจนเราอยู่โรงเรียนจ่านกร้องเราก็ต้องใช้ว่า ตัวย่อคือ เจ อาร์ Smart ก็คือทำไงโรงเรียนจ่านกร้องมีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็ smart สามารถภูมิฐาน นะครับสามารถเขาเรียกว่า ส่งผลให้เกิดคุณภาพ ต่อผู้เรียน นะบุคลากรรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีคุณภาพครับครับก็คือรูปแบบ เจ อาร์ Smart Model ที่ที่เรากำหนดขึ้นมา
ครับผม
ครับผมครับ
ก็จะเป็นรูปแบบ เจ อาร์ Smart Model ซึ่งย่อมาจากอักษรย่อคือ เจ อาร์ จรนั่นเองนะครับ จ่านกร้อง Smart Model นั่นเองนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ทาง ท่านผู้อำนวยการนะครับได้เสนอว่าเป็นรูปแบบในการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ซึ่งเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับครับ และขออนุญาตสอบถามเบื้องต้นต่อไปครับในรูปแบบของ เจ อาร์ Smart Model ครับท่านผู้อำนวยการครับ รูปแบบนี้นะฮะมีการปรับใช้แนวคิดหรือสอดคล้องกับรูปแบบเนี่ยทฤษฎีแนวการบริหาร ของใครอย่างไรครับผอ.ครับ
ครับในในการจัดทำ โมเดล เจ อาร์ Smart Model นี่เรา เราก็จะมีรูปแบบที่เขาเรียกว่าสอดคล้องกับแนวคิดนะทฤษฎีของเขาเรียกว่าชาญชาญคิม
ครับ
นะครับที่เป็นรูปแบบก็คือว่า เอ่อเขาเรียกสั้นๆก็คือกลยุทธ์น่านน้ำหลากสี ทีนี้กลยุทธ์น่านน้ำหลากสีนี่คือทำอย่างไรให้ความสำคัญองค์กรก็คือบุคลากร นะครับแล้วก็ขีดความสามารถในการที่จะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมนั่นคือหลักทฤษฎีตรงนี้ที่เอาเข้ามาในการพัฒนา นะครับผมครับ
ครับก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไปนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบกระบวนการเนาะในเรื่องของทฤษฎีนะครับภาวะผู้นำในยุคดิจิทัลนะครับก็จะมีกระบวนการเดี๋ยวพวกเราจะได้นำเสนอขึ้นจอให้กับทุกท่านได้ทราบต่อไปนะจะเป็นรายละเอียดนะในเรื่องของกระบวนการ เจ อาร์ Smart Model นะครับซึ่งก็จะล้อกับทางทางทฤษฎีและก็แนวคิดที่ท่านผู้อำนวยการได้เสนอมานะครับเดี๋ยวก็จะเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวจะขึ้นจอให้กับทุกท่านได้ดูนะครับในเรื่องของ เจ อาร์ Smart Model นะครับครับผอ.ครับในส่วนของข้อที่สามครับคำถามต่อมาในส่วนของทักษะสำคัญครับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับที่โดดเด่นของความเป็นจ่านกร้องครับของนักเรียนโรงเรียนจ่านกร้อง
โดดเด่นเรื่องของอะไรแล้วทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนในด้านนี้อย่างไรครับผอ.ครับ
ครับจริงๆก็คือ ทักษะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ก็คือทำยังไงให้นักเรียนนะครับนักเรียนมีทักษะหลายๆทักษะเนาะ ที่ที่สามารถเขาเรียกว่าดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อันนั้นคือหลักที่โรงเรียนเราส่วนใหญ่ก็คือเราจะต้องมีการส่งเสริมตามหลักสูตรการศึกษาดูแล้ว นะครับแล้วก็ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือทันเขาเรียกว่ายุคเนาะยุคทันสมัยก็คือดิจิทัลแล้วก็เขาเรียกว่า ไอ ซี ที ที่โรงเรียนเราเนี่ยเป็นชั้นนำเราบอกเป็นชั้นนำ ไอ ซี ที ทางเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการแข่งขันลูกๆนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ นะครับเราก็เป็นเขาเรียกเป็นแชมป์ระดับเขตพื้นที่ระดับภาคแล้วก็ระดับ ประเทศนะสพท แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้ระดับของเขาเรียกว่าสพทก็คือได้เป็นแนวทางของเรื่องของโคชชิ่ง นะครับที่เข้าไปสู่กระบวนการในการแข่งขัน นะครับแล้วก็มีหลักสูตรที่ที่ จัดเขาเรียกว่าจัดการเรียนการสอนในแผนวิทย์คณิตคอมพิวเตอร์ที่ที่เราส่งเสริมเป็นแผนของโรงเรียน นะครับรวมไปถึงนักเรียนทุกคนมีการส่งเสริมด้านคอมพิวเตอร์ทุกๆคนนะครับครบทุกทุกด้านและทุกคนในโรงเรียน นะครับจัดปรับปรุงในเรื่องของห้องปฏิบัติการที่พร้อมที่ให้ลูกๆนักเรียนได้ได้มีความพร้อมในการเรียนครับครบครัน อันนั้นคือแนวทางที่ที่เราโดดเด่นตรงนี้ครับผมครับ
ครับก็เป็นไปตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ได้บอกนะครับก็ผมเองก็ในฐานะที่เคยรับผิดชอบงานหลักสูตรสถานศึกษาก็ต้องต้องบอกเลยว่าที่ท่านผู้อำนวยการพูดมาเมื่อกี้นะเสนอมาเมื่อกี้ก็คือเป็นเป็นจุดเด่นของโรงเรียนจ่านกร้องในเรื่องของเทคโนโลยีครับก็จะมีห้องปฏิบัติการมีหลักสูตรที่ชัดเจนในเรื่องของเทคโนโลยีครับก็จะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะมีทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพคอมพิวเตอร์ตัดต่อหุ่นยนต์เนี่ยก็โรงเรียนจ่านกร้องค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับก็คือถือว่าเป็นแกนนำของของเขตพื้นที่หรือของระดับประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่าจากศิลปหัตถกรรมการแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างละอย่างรอบที่ผ่านมาก็จะมีการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนะครับก็จ่านกร้องเนี่ยเหมารางวัลชนะเลิศเกือบทุกรายการนะครับคือคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้แค่แข่งขันในรอบเขตใช่ไหมครับแต่ในปีก่อนหน้าเนี่ยระดับชาติเนี่ยเราหลุดไปแต่ทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบทุกรายการเลยก็ว่าได้ถือว่าเป็นลำดับต้นๆของระดับประเทศครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกนะครับครับก็ไปต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับหลังจากที่โรงเรียนมีรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการอย่างไรแล้วนะครับรวมถึงมีการเน้นการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนในด้านไหนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยในในข้อต่อไปครับคำถามข้อต่อไปครับท่านผอ.ครับท่านท่านคิดว่าในเรื่องของศีลธรรมหรือการอยู่ร่วมกันในยุคดิจิทัลของนักเรียนนะครับ ทางโรงเรียนมีวิธีการปลูกฝังอย่างไรในการรับมือกับเทคโนโลยีในปัจจุบันครับผอ.ครับ
ครับแนวทางในในส่วนตรงนี้ก็คือเขาเขาเรียกว่าด้านศีลธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนาะเปลี่ยนไปก็คือว่าพอ ยุค ไอ ซี ที เข้ามาเนี่ยนะครับลูกๆนักเรียนก็จะเขาเรียกว่าลุ่มหลง ลุ่มหลงในสิ่งใหม่ๆแล้วก็ แนวทางก็คือค่อนข้างศีลธรรมจะเขาเรียกว่าน้อยลง ในทางแนวทางที่ การส่งเสริมเพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้ ได้มีแนวทางที่ถูกต้องก็คือหนึ่งก็คือจะต้องให้เขาปฏิบัติก็คือตั้งสติก่อน นะสติก่อนว่าคืออะไรเป็นอะไร อย่างเช่นก็คือให้มองเห็นว่าตอนนี้โลกใหม่เข้ามา สิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นกับลูกนักเรียนมากที่สุดก็คือเขาเรียกว่าโทรศัพท์เนาะการสื่อสาร แต่การสื่อสารตัวนี้ทำยังไงเราจะใช้ได้ถูกต้องก็คือสติ แล้วก็เวลาเรียนก็ต้องมีสมาธิ แนวทางของโรงเรียนก็จะใช้แนวทางก็คือเชิญชวนเนาะเชิญชวนลูกๆนักเรียนว่าก็คือเมื่อมีสิ่งที่เกิดประโยชน์ น่าจะเอามาใช้ให้ถูกประโยชน์ตามห้วงเวลา อย่างเช่นเข้าเรียนจะต้องปิด ปิดเครื่องสื่อสารตรงนี้นะครับและลูกๆนักเรียนก็จะมีสติ มีสมาธิในการเรียน นั่นคือคือหลักก็คือตรงนี้ให้เขาเอามาใช้เกิดประโยชน์และทันหรือถูกต้องตามห้วงเวลาที่จะต้องใช้ หรืออาจจะในห้องเรียนห้องเรียนคุณครูก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอนุญาตให้ลูกๆนักเรียนได้นำสื่อต่างๆมาประกอบในการเรียนการสอนก็ก็ได้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับนี่นี่คือฝากกับลูกๆนักเรียนว่าคือใช้ให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่านั่นคือสิ่งที่ดีที่ฝากลูกๆนักเรียนไว้อย่างนี้ครับผมครับ
ครับผมก็ชัดเจนนะครับในส่วนของการปลูกฝังเนาะในยุคดิจิทัลการรู้เท่าทันสื่อนะครับก็ท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็ถือว่าขึ้นเวทีเองเลยนะครับก็ก็มีการปลูกฝังให้โอวาทนักเรียนในเรื่องของความตระหนักรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องการรู้เท่าทันสื่อนะฮะท่านผู้อำนวยการเนี่ยผมก็จะเห็นเลยนะไปขึ้นเวทีให้โอวาทนะครับก็ปลูกฝังกันอยู่เนืองๆนะครับตลอดตลอดนะฮะครับและเข้าสู่ประเด็นคำถามสุดท้ายครับก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทาง สาขาวิชานะครับกำหนดโจทย์มาก็ในส่วนของตัวอย่างปัญหาครับคือตัวอย่างปัญหาเนี่ยทุกสถานที่ทุกสถานศึกษาเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการนำมาสู่การแก้ไขปัญหาครับคราวนี้โจทย์ก็คือทางโรงเรียนนะครับมีปัญหาในด้านของนักเรียนหรือบริหารการบริหารจัดการเนี่ยในด้านไหนบ้างแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยได้นำรูปแบบ เจ อาร์ Smart Model เนี่ยมาแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับในส่วนของปัญหาเนี่ยจริงๆมีเยอะนะเนาะมีเยอะ คือในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยก็คือหนึ่งความรับผิดชอบ เนาะความรับผิดชอบของลูกนักเรียนก็คือไอ้ตัวหนึ่งก็คือวินัย ต้องสร้างวินัยนะตรงนี้จะขาดกันไป ของเราก็คืออาจจะต้องมากวดขันกวดขันในเรื่องของวินัยและความรับผิดชอบนั่นนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ปัญหาที่เราเจอก็คือในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจิตอาสา จิตอาสาที่ค่อนข้างโลกใหม่ที่เราว่ากันเนี่ย ว่าพอเข้าสู่ไอ ไอ ซี ที มากขึ้น ก็เขาเรียกว่าวินัยและความรับผิดชอบก็น้อยลง พอน้อยลงเนี่ยปัญหาตรงนี้เราก็มองว่าเราจะแก้ได้อย่างไร นะครับกระบวนการก็คือจะต้องทำงานแบบมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนก็คือในโรงเรียนก็จะมี คุณครูนะครับที่ที่ ช่วยเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้แนะนำ ให้ความรู้อันที่สองลูกๆนักเรียนก็มีส่วนร่วมในทางปฏิบัติเนาะครับนั่นคือแนวทางและสามก็คือ องค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการศึกษาแล้วก็เข้ามาร่วมในการที่จะช่วยดูแล แล้วก็มีเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าสมาคม ศิษย์เก่านะครับที่เข้ามาร่วมในการที่จะเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาลูกๆนักเรียน นะครับทีนี้ในทางแก้ปัญหาก็คือเราบอกแล้วว่าคือการมีส่วนร่วม ร่วมก็คือหนึ่งจะต้องมาร่วมกันวางแผน นะครับเป็นขั้นเป็นตอนก็คือวางแผนกำหนดกลยุทธ์ที่เราจะทำให้เนี่ยแก้ปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นไปได้อย่างไรนะครับแล้วก็ลงสู่การปฏิบัติจริง นะครับแล้วก็ติดตาม ติดตามความก้าวหน้าผลดีผลเสียอย่างไรนะสุดท้ายก็ต้องประเมินความสำเร็จ นั่นคือ ตัวนี้ที่เราใช้เรื่องของการมีส่วนร่วมก็คือจากทฤษฎีที่ว่าเมื่อกี้ว่าทฤษฎีของอาจารย์คิม นะครับที่ว่า เขาเรียกให้ความสำคัญบุคลากรในโรงเรียนเพื่อคุณภาพนั่นคือหลักนะครับตรงนี้เราก็ใช้กระบวนการตรงนี้มามาในการที่จะพัฒนาคุณภาพแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆในโรงเรียนนะแล้วก็เป็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับต้องบอกในระดับหนึ่งตอนนี้ลูกๆนักเรียนรวมไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงนะหลายๆอย่างที่ที่เราแก้ปัญหานี้ได้อย่างน้อยก็ สัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะยังไม่สมบูรณ์เพราะจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนั่นคือกระบวนการมีส่วนร่วมครับผมครับ
ก็คือโจทย์หลักก็คือในเรื่องของการนำกระบวนการ เจ อาร์ Smart Model ซึ่งแน่นอนครับก็คือเป็นเรื่องของการเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า เจ อาร์ Smart Model จะมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอน ก็ดังที่เดี๋ยวผมก็จะได้นำขึ้นเสนอขึ้นจอให้กับทุกท่านได้ศึกษาเชิงรายละเอียด คือทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการมีส่วนร่วมนั่นเองครับผมก็วันนี้ก็ได้ความรู้ในเรื่องของรูปแบบการบริหารเนาะซึ่งเป็นตัวอย่างของโรงเรียนจ่านกร้องนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทิศทางแนวทางที่เราสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดหรือศึกษาเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาต่อต่อไปครับในโอกาสนี้ครับผอครับในเมื่อวันนี้เรามีโอกาสเนาะโรงเรียนจ่านกร้องเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษนะครับก็อยากจะถือโอกาสนี้ครับให้ท่านผู้อำนวยการนะครับก็ถือว่าเป็น พูดง่ายๆคือมีประสบการณ์และอาวุโสในในระบบมัธยมศึกษานะคะก็ถือว่าเป็นต้นๆละตอนนี้ของของเขตนะของเราครับก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการครับได้ให้โอวาทกับว่าที่นะฮะเพื่อนๆนะว่าที่ผู้บริหารนะครับในอนาคตต่อไปครับในเรื่องของการเข้ามาสู่วงวิชาชีพผู้บริหารครับผอ.ครับ
ครับคืออย่าไปกล่าวว่าให้โอวาทเลย <laughs> เนาะเขาเรียกว่าให้ให้ข้อข้อแนะนำกันแล้วกันนะครับข้อแนะนำก็คือเอ่ออันดับแรกก็คือทำยังไงอ่าเขาเรียกว่าใน ในการทำงานเราก็ต้องมาดูก็คือปฏิบัติตน ปฏิบัติตนหลักหลักแรกก็คือปฏิบัติตน ก็คือเราต้องต้องสร้างภูมิของเราเนาะภูมิรู้ภูมิธรรมถึงจะเกิดภูมิฐานนั่นคือสามตัว ภูมิรู้ต้องมี คือเราเมื่อเราเป็นผู้บริหารปุ๊บเราก็ต้องมีภูมิรู้เพราะผู้บริหารจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง นะครับภูมิธรรมก็คือ ธรรมะหรือคุณภาพต่างๆที่เราจะต้องไปทำ นะครับแล้วพอเราทำสำเร็จปุ๊บมันก็เกิดภูมิฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย นะครับเราก็ต้องดูว่าหนึ่งก็คือ คุณภาพของผู้บริหารจะต้องแต่งกายอย่างไรบางทีเราก็ต้องพิถีพิถัน จากที่เราไม่เคยครับเราก็ต้องพิถีพิถันการแต่งกาย ทีนี้การแต่งกายก็อยู่ตามสถานการณ์ของเหตุการณ์และ หน้าที่การงานในเวลานั้นเหมือนกัน แนวทางที่อยากจะเขาเรียกว่าเป็นข้อแนะนำไว้ก็คือว่าเมื่อไปเป็นผู้บริหารปุ๊บเนี่ย ก็คงไม่ได้ติดตัวไว้ชุดเดียวเพราะว่าในรถอาจจะคุณคุณอาจจะต้อง มีชุดที่ไว้สำหรับในการที่จะบริหาร เขาเรียกว่าหน้างานในเวลานั้นได้ฉุกเฉินตรงเนี้ยเราจะต้องมีเตรียมไว้นั่นคือคือหลักอันที่หนึ่ง นะครับก็คือดูแลตนเองให้พร้อม อันที่สองก็คือคุณธรรม คุณธรรมก็คือความพร้อมในด้านของการเป็นกลางให้กับทุกคนต้องต้องเรียนนี้ครับว่าคือถ้าเราโน้มเอียงเมื่อไหร่เกิดปัญหาทันที ผู้บริหารต้องอยู่กลางอยู่กลางเพื่อแก้ปัญหา อะไรหลายๆอย่างหรืออาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อให้บรรยากาศคุณภาพของ เขาเรียกว่าการทำงานได้ได้ราบรื่นกับนั่นคือคุณธรรม ที่คุณธรรมก็คือเรายึดไว้หลักของเขาเรียกว่าพรหมวิหารสี่นั่นคือคือคือหลักใหญ่ของผู้บริหารจะจะยึดตัวนี้ไว้เป็นหลักพรหมวิหารสี่ นะครับนั่นนั่นคือแนวทางที่ที่เราต้องยึดไว้นะเมตตา กรุณา มุทิตาแล้วก็อุเบกขา อุเบกขาคือวางเฉยแต่ไม่ได้วางเฉยทุกๆเรื่องแต่การวางเฉยเราต้องวางเฉยในบางโอกาสบางเวลาแต่บางเวลาก็จะต้องไปแก้ปัญหากับเขาบอกว่าอุเบกขาคือวางเฉยไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมไม่ใช่ บางเรื่องมีความขัดแย้งเราอาจจะวางเฉยสักครู่หนึ่งเพื่อวิเคราะห์ต่างๆก่อนถึงลงมือทำอันนั้นคือหลักหลักในทางปฏิบัติตนเองนะครับก็มีอยู่แค่นี้ส่วนหลักปฏิบัติงาน ก็คือภูมิรู้ที่เราว่าภูมิรู้ก็คือเราต้องศึกษาว่าเขาเรียกหน้าที่ของผู้บริหารมีอะไรบ้าง แล้วเราถึงจะเตรียมตัวได้ก็คือภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานที่ที่ที่มองก็คือสามตัวนี้เป็นเป็นหลักนะครับครับผมครับ
ครับผม ก็วันนี้นะครับก็ได้รับองค์ความรู้นะครับประสบการณ์รวมถึงแนวคิดใหม่ๆมุมมองใหม่ๆที่ได้แลกเปลี่ยนจากท่านผู้อำนวยการนะครับต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับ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 
ก็ที่สละเวลาให้กับพวกเรานะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็พวกเราขอจบการนำเสนอนะครับรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษานะฮะโดยใช้ เจ อาร์ Smart Model นะครับจากท่านผู้อำนวยการเสกสรรทองม่วงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนจ่านกร้องสพมพิษณุโลกอุตรดิตถ์ครับหวังว่ามีโอกาสต่อไปคงจะได้ถอดบทเรียนนะฮะจากหลายๆกรณีนะครับจากท่านผู้อำนวยการในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ขอลา ไปด้วยนะฮะรอยยิ้ม ครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ